ตื่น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 ฮะพวกเรา ตื่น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 นะพวกเรา กอไก่เช้าขันเตือนอย่าแช่เชือนน้องรับทำฟังเสียงมโนธรรมเช้าถึงค่ำกระทำดีขอไก่เช้าขันเตือนอย่าแช่เชือนน้องรับทำฟังเสียงมโนธรรมเช้าถึงค่ำกระทำดี ขอไก่เช้าขันเตือนอย่า
นักเรียนคนไหนเคยไปนั่งในศาลา ที่ไหนก็ได้ศาลาที่ไหนก็ได้ ศาลาเนี่ยถ้าใหญ่ๆถ้าเป็นศาลาที่วัดเนี่ยมันจะใหญ่ เคยเห็นศาลาที่ทำด้วยไม้สักนะสวยมากแล้วคนมาอยู่แน่นศาลาเลยเขาไปจัดงานเนี่ย โอ้โหทำให้อยากจะแต่งกลอน ที่เป็นกลอนเดิมกลอนเดิมสอศาลาอะไรจำได้ไหม สอศาลาเงียบเหงา เพราะว่ามันต้องไปคล้องกับสอฤาษีหนวดยาว ก็เลยเอาสอศาลาเงียบเหงา กลอนกอไก่เช้าขันเตือนอยากจะพลิกไม่ให้เป็นศาลาที่เงียบเหงาแต่เป็นศาลาที่พาอบอุ่น เราเดินมาเพื่อมาขึ้นรถ แดดร้อนๆเราจะไปยืนตากแดดต่อหรือจะเดินเข้าไปในศาลา เราอยู่โรงเรียนตอนเที่ยงพักเที่ยงเนี่ยนั่งอยู่กลางแดดหรือไปนั่งในศาลา เพราะอะไรเพราะศาลาเป็นร่มเงาเป็นที่พักพิง จึงมีคำไทยว่า ศาลาพักใจ ถ้าเราหลบแดดเรียกว่าศาลาพักกายพ่อแม่เป็นศาลาพักใจให้กับเราถูกไหมเราถูกคนอื่นแกล้งเราโกงเราเบียดเบียนเราเราวิ่งไปหาพ่อแม่ไหม วิ่งใช่ไหมเพราะอะไรเราพ่อแม่เป็นที่พึ่งของเราที่บ้านนะพอถึงที่โรงเรียนเราถูกเพื่อนรังแกเราวิ่งไปหาครูประจำชั้นไหม เพราะว่าท่านจะได้ช่วยเหลือเราถ้าเพื่อนมาเกเรมารังแกเราเราก็บอกกับท่านท่านเป็นศาลาพักใจ ฉันใดฉันนั่น หนูจะต้องเป็นศาลาพักใจ ให้พ่อแม่ ตอนที่ท่านแก่ชราใครจะเลี้ยงดูท่าน ถ้าไม่ใช่เราท่านเลี้ยงดูเรา เป็นศาลา ให้กับเรา เราก็ต้องเป็นศาลาให้กับท่าน เป็นที่พักพิง เราจึงใช้คำว่าเป็นร่มโพร่มไทร คือเป็นที่ช่วยเหลือเกื้อกูลผู้อื่น ไม่ใช่เพียงแต่พ่อแม่เท่านั้นชีวิตของเราเราต้องเป็นศาลาให้กับคนอื่นเป็นศาลาพักพิงศาลาพักใจให้กับคนอื่นๆ เพื่อนบ้านของเราเราก็ช่วยเหลือเขาใช่ไหมอะไรที่เราช่วยกันได้เราก็ช่วยเหลือเราก็ทำให้สังคมนี้น่าอยู่ นี่แหละศอศาลาพาอบอุ่นหนูตั้งใจนะเมื่อฉันโตขึ้นเนี่ยฉันจะเป็นศาลาให้พ่อแม่เป็นศาลาให้กับญาติพี่น้องของเราแม้แต่คนบ้านใกล้เรือนเคียงของเราเราเป็นศาลาพาอบอุ่นท่องพร้อมๆกันซิศอศาลาพาอบอุ่นเอื้อเกื้อหนุนจุนเจือใจ รู้รัก เป็นร่มไทร รู้รับใช้เป็นร่มโพ รู้รัก รู้รับใช้ รู้รักรู้รับใช้ นั่นน่ะคือการเป็นศาลาพึ่งใจ รักเขาและ ช่วยเหลือรับใช้เขา เหมือนที่พ่อแม่ครูบาอาจารย์ทำกับเราหนูจึงเป็นศาลาโดย รัก และ รับใช้
ศาลาพาอบอุ่นเอื้อเกื้อหนุนจุนเจือใจ รู้รักเป็นร่มไทรรู้รับใช้เป็นร่มโพธิ์ศาลาพาอบอุ่นเอื้อเกื้อหนุนจุนเจือใจ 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 รู้รักเป็นร่มไทรรู้รับใช้เป็นร่มโพธิ์